สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับสู่วิชา Keyboard นะคะ สอนโดย teacher นิชาบุญประเสริฐค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง C major scale กันนะคะ แล้วก็จะมาเรียนแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง มือขวาให้จบเพลงกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ teacher ขอทบทวนชื่อของตัวโน้ตก่อนนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะคะ โน้ตตัวแรกนะคะ คือโน้ตตัวโดค่ะ โน้ตตัวโดคืออักษรอะไรเอ่ย นักเรียนจำได้ไหมคะ อักษรภาษาอังกฤษที่เป็น letter name คือตัว C ค่ะ ต่อไปนะคะ โน้ตตัวที่สองค่ะ ตัวเรค่ะ ตัวเรใช้อักษรภาษาอังกฤษ letter name ว่าอะไรคะ D นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวมีค่ะ ตัวมีอักษรภาษาอังกฤษคือ E นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวฟา ตัวฟาอักษรภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ F นะคะ และตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือตัวซอนค่ะ ตัวซอนอักษรภาษาอังกฤษ letter name ว่าอะไรคะ ตัว G นะคะ ตัว G คราวนี้นะคะเราจะมาดูตำแหน่งโน้ตนะคะบน Keyboard กันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรามีโน้ตทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด C D E F G นะคะ คราวนี้เราจะมาเอาโน้ตทั้งหมดนี้นะคะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนบน Keyboard ของเรานะคะ เริ่มจากตอนแรกนะคะ นักเรียนต้องหาหูกระต่ายก่อนนะคะ หูกระต่ายคืออะไร หูกระต่ายคือลิ่ม Keyboard นะคะ สีดำสองอันนะคะ แบบนี้ อ่า teacher ให้เรียกแบบนี้ว่าหูกระต่าย หรือเราเรียกแบบนี้ก็ได้ค่ะว่าลิ่มกดนะคะ เป็นลิ่มกดสีดำอันที่หนึ่งนะคะ กับลิ่มกดสีดำอันที่สองนะคะ หูกระต่ายสองข้างนะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องหาสีดำสามอันนะคะ หรือ teacher ให้เรียกสั้นๆให้เรียกเล่นๆว่าเป็น หนวดเสือนะคะ หนวดเสือ อ่าเมื่อสักครู่นี้ teacher ลืมให้ดูว่ามีหูกระต่ายอีกอันนึงนะคะ หูกระต่ายอีกอันนึงคืออันนี้หูกระต่ายเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะ ข้างซ้ายข้างขวานั่นเอง อ่าเราเจอหนวดเสือนะคะ หนวดเสือคือ อ่า มีลิ่มกดสีดำสามอันนะคะ ก็คือ หนวดเสือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม อ่าในรูปของ teacher มีหนวดเสืออีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คืออันสุดท้ายนี้เลยนะคะ มีหนวดเสือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ เรามาหากันว่าโน้ตแต่ละตัวอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือวิธีการหาตัวโดนะคะอา teacher ขึ้นตัวโดมาให้ดูก่อนตัวแรกเลยนะคะ ตัวโดเนี่ยจะอยู่ฝั่งหูกระต่ายนะคะ อยู่ติดกับหูกระต่ายข้างซ้ายนะคะ หูกระต่ายข้างซ้ายหรือหูกระต่ายเลขหนึ่งนะคะ อยู่หูกระต่ายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวเรนะคะ ตัวเรก็จะอยู่ติดกับตัวโดนะคะ จะอยู่ระหว่างหูกระต่ายสองข้างนะคะ อยู่ระหว่างหูกระต่ายทั้งสองข้างเลย ต่อไปเป็นตัวมีใช่ไหมคะ ตัวมีเนี่ยก็จะอยู่ที่หูกระต่ายข้างขวานั่นเองนะคะ หรือหูกระต่ายอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวมี ต่อไปนะคะ ตัวฟาค่ะ ตัวฟาเนี่ยจะอยู่ฝั่งหนวดเสือแล้วนะคะ ฝั่งหนวดเสือก็คือหนวดเสือเส้นที่หนึ่งนะคะ หนวดเสือเส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโน้ตตัวฟาเสมอนะคะ หนวดเสือเส้นที่หนึ่งเป็นโน้ตตัวฟาเสมอ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะช่วยกันหานะคะ ก็คือโน้ตตัวซอนค่ะ ตัวซอนเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างหนวดเสือนะคะ หนวดเสือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ หรืออยู่ติดเส้นที่สองก็ได้นะคะอ่าอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือตัวซอนนะคะ คราวนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวโดค่ะ มาช่วยกันหาว่าตัวโดอยู่ตรงไหนคะ ตัวโดนะคะจะอยู่ฝั่งหูกระต่ายใช่ไหมคะ หูกระต่ายข้างซ้ายหรือหูกระต่ายเบอร์หนึ่งนะคะ หูกระต่ายเบอร์หนึ่ง ต่อไปนะคะ ตัวเรค่ะ ตัวเรอยู่ตรงไหนคะอ่าตัวตัวเรนะคะ อยู่ตรงกลางหูกระต่ายสองข้างนะคะ ต่อไปตัวมีค่ะ ตัวมีอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงหูกระต่ายข้างขวานะคะ หูกระต่ายข้างขวา ตัวฟาค่ะ ตัวฟาอยู่ฝั่งหนวดเสือแล้วนะคะ อยู่ติดกับหนวดเสือเส้นที่หนึ่งนะคะ และตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนวันนี้คือตัวซอนค่ะ ตัวซอนอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าอยู่หนวดเสือเส้นที่สองนะคะ อยู่ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ นักเรียนฝึกจำตำแหน่งโน้ตบนคีย์บอร์ดกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทบทวนนะคะ เลขนิ้วที่ใช้นะคะในการเล่นคีย์บอร์ดนะคะ นิ้วโป้งนะคะคือนิ้วที่หนึ่งนะคะ นิ้วชี้คือนิ้วที่สอง นิ้วกลางนิ้วที่สาม นิ้วนางนิ้วที่สี่ และนิ้วก้อยคือนิ้วที่ห้า มือซ้ายกับมือขวาเลขนิ้วเหมือนกันเลยนะคะ
วันนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด สอง เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือ สเกล C นะคะ โดยที่เราจะเล่นโน้ต ห้า ตัวก่อนนะคะ ห้า ตัวก็คือโดเรมีฟาซอนนะคะ ที่ teacher สอนให้นักเรียนหาตำแหน่งโน้ตเมื่อสักครู่นี้นะคะ กับแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเล่นมือขวานะคะ ให้จบเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมตามด้วยค่ะ
เราจะมาเริ่มเล่นแบบฝึกหัดการวอร์มนิ้วนะคะ มีชื่อว่า C major scale หรือเรียกสั้นๆว่า สเกล C ค่ะ ให้นักเรียนวางมือนะคะ โดยเริ่มจากมือขวาก่อน ให้นักเรียนเอานิ้วโป้งนะคะ หรือนิ้วที่หนึ่งนะคะ วางลงบนคีย์บอร์ดนะคะ โดยวางลงบนโน้ตตัวโดนะคะ ตัวโดนักเรียนสังเกตนะคะ หาหูกระต่ายนะคะ หูกระต่ายคือสีดำสองอันนะคะ แล้วเอานิ้วโป้งวางค่ะ เอานิ้วโป้งวางสีขาวที่อยู่ติดกับหูกระต่ายนะคะ อ่ะ จะได้ลักษณะมือแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ สเกล C ของเรานะคะ จะเล่นทั้งโน้ตทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากตัวแรกนะคะ เราใช้นิ้วหนึ่งนะคะ หรือนิ้วโป้งกดตัวโดค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเร เราจะใช้นิ้วชี้กดค่ะ ตัวมีใช้นิ้วกลาง เอาแค่นี้ก่อนนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ตัวโดใช้นิ้วหนึ่งหรือนิ้วโป้ง ตัวเรใช้นิ้วชี้หรือนิ้วสอง ตัวมีใช้นิ้วกลางหรือนิ้วสาม ต่อไปนะคะ ตัวฟานะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วนางนะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วสี่ในการกด แต่ให้เราเอานิ้วโป้งของเรานะคะ นิ้วหนึ่งนะคะ ขยับนะคะ ย้ายมือนะคะ โดยการหมุนอ้อมนิ้วกลางค่ะ เป็นแบบนี้ ฟา ดูใหม่นะคะ เอามือกลับมาวางที่เดิมก่อนนะคะ สมมุติว่าเมื่อกี้เราเล่นตัวมีนะคะ นิ้วกลาง ต่อไปตัวฟานะคะ เอานิ้วโป้งนะคะ หมุนอ้อมด้านหลังนิ้วกลาง และเรียงนิ้วที่เหลือกลับลงไป โน้ตตัวต่อไปนะคะ ตัวซอนนะคะ จะอยู่ที่นิ้วชี้หรือนิ้วสองนะคะ นักเรียนกดเลยค่ะ
อีกครั้งนะคะ teacher ขอเริ่มจากตัวฟานะคะ โดยเอามือกลับมาวางที่ตัวโดก่อนนะคะ นิ้วหนึ่งกลับมาวางตัวโดก่อน เราจะเริ่มจากตัวฟาโดยการหมุนนิ้วโป้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม หมุนนิ้วหนึ่งไปหาตัวฟา และเรียงนิ้วที่เหลือ ต่อไปตัวซอนใช้นิ้วชี้ค่ะ คราวนี้เราลองเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วางมือนะคะ นิ้วโป้งนะคะ อยู่ตัวโดนะคะ หาหูกระต่ายหรือสีดำสองอันนะคะ นิ้วโป้งวางตัวโด หนึ่ง สอง สาม ตัวโดนิ้วโป้ง ตัวเรนิ้วชี้ ตัวมีนิ้วกลาง ตัวฟาหมุนนิ้วโป้งอ้อมด้านหลังค่ะ อ้อมหลังนิ้วกลาง และเรียงนิ้ว ต่อไปตัวซอนค่ะ อีกรอบนะคะ เอามือกลับมาวางที่เดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม โด ต่อไปตัวเรนิ้วชี้ ตัวมีนิ้วกลาง ตัวฟาเอานิ้วโป้งหมุนอ้อมด้านหลังค่ะ หลังนิ้วกลาง และตัวซอนใช้นิ้วชี้ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง หรือ fingering number one ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติบนคีย์บอร์ดนะคะ ขอให้นักเรียนช่วยกันร้องโน้ตกันก่อนค่ะ โดยที่จะให้นักเรียนร้องโน้ตสองห้องแรกนะคะ เตรียมตัวนะคะ teacher นับหนึ่งถึงสี่แล้วร้องพร้อม teacher เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด เร โด เร มี ฟา มี ฟา คราวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกดนะคะ ขอให้นักเรียนชูมือขึ้นมานะคะ และมาขยับนิ้วกันค่ะ โดยพูดเป็นเลขนิ้วนะคะ เตรียมตัว สองรอบเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ คราวนี้นะคะ ให้นักเรียนวางมือลงบนเครื่องดนตรีของเราเลยนะคะ ใครใช้เมโลเดียนวางบนเมโลเดียน ใครใช้คีย์บอร์ดวางบนคีย์บอร์ด หรือถ้ามีใครใช้ใช้กระดาษนะคะ ก็วางมือบนกระดาษเลยนะคะ เตรียมตัวนะคะ รอบนี้เราจะร้องเป็นเลขนิ้วกันนะคะ นักเรียนกดตามเลขนิ้วเลยนะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มค่ะ นิ้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นิ้วสาม สี่ สาม สี่ อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มนิ้วหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ รอบสุดท้ายนะคะ คราวนี้เราร้องเป็นชื่อโน้ตกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มค่ะ โด เร โด เร มี ฟา มี ฟา ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนห้องที่สามและห้องที่สี่กันค่ะ เรามาเริ่มจากห้องที่สามกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้นักเรียนร้องโน้ตห้องที่สามนะคะ ตาม teacher กันก่อนนะคะ ร้องโน้ตก่อนนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้องตามค่ะ ซอน ฟา ซอน ฟา อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอน ฟา ซอน ฟา คราวนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ชูมือขึ้นมานะคะ แล้วเราจะมาลองเล่นนะคะ โน้ตซอนฟา ซอนฟา เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวซอนนะคะ เราใช้นิ้วห้า นิ้วห้าก็คือนิ้วก้อยนะคะ นักเรียนขยับนิ้วก้อยกดนิ้วก้อยลงไป ต่อไปนะคะ ตัวฟาใช้นิ้วสี่ค่ะ นิ้วสี่คือนิ้วนาง กดนิ้วนางลงไป อ่ะ คราวนี้นะคะ เราจะเล่นแบบนี้ค่ะ ห้า สี่ ห้า สี่ นักเรียนทำตามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นิ้ว ห้า สี่ ห้า สี่ อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ ห้า สี่ คราวนี้นะคะ เรามาลองกดบนเครื่องดนตรีกันค่ะ โดยให้นักเรียนวางมือนะคะ โน้ตตัวซอนนะคะ อยู่นิ้วก้อยนะคะ หรือนิ้วห้า โน้ตตัวฟาอยู่นิ้วสี่คือนิ้วนาง อ่าเรามากด ห้า สี่ ห้า สี่ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว ห้า สี่ ห้า สี่ เอาใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว ห้า สี่ ห้า สี่ คราวนี้ร้องเป็นตัวโน้ตกันนะคะ ซอนฟา ซอนฟา ใช้นิ้วห้ากับนิ้วสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอนฟา ซอนฟา อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอนฟา ซอนฟา ต่อไปนะคะ ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่คือโน้ตมีเรมีเรนะคะ เรามาเริ่มร้องกันก่อนนะคะ อ่านักเรียนฟัง teacher ก่อนหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี เร มี เร นักเรียนช่วยร้องกับ teacher นะคะ รอบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี เร มี เร คราวนี้เรามาดูนิ้วกันนะคะที่ใช้นะคะ นิ้วนะคะอ่านักเรียนเอามือยกมือขึ้นมานะคะ ตัวมีกับตัวเรนะคะ ตัวมีเราใช้นิ้วสามค่ะ นิ้วสามคือนิ้วกลางนะคะ ตัวเรนิ้วสองค่ะ นิ้วสองคือนิ้วชี้นะคะ เราเล่นกลางชี้กลางชี้สลับกันนะคะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มจากนิ้ว สาม สอง สาม สอง อีกรอบนะคะ ขยับนิ้วตาม teacher นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว สาม สอง สาม สอง รอบสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว สาม สอง สาม สอง คราวนี้ลองวางมือบนคีย์บอร์ดนะคะ เริ่มจากนิ้วสามนะคะ โน้ตตัวมีนะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว สาม สอง สาม สอง อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว สาม สอง สาม สอง รอบต่อไปร้องโน้ตค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี เร มี เร รอบนี้ร้องเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้องแล้วกดด้วยค่ะ คราวนี้เรามาเล่นห้องที่สามและห้องที่สี่รวมกันนะคะ ห้องที่สามและห้องที่สี่อ่ารอบนี้เรามาร้องกันก่อนนะคะอ่านักเรียนร้องตาม teacher เลยนะคะ ห้องที่สามเริ่มตัวซอนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอนฟา ซอนฟา มี เร มี เร อ่ะคราวนี้นะคะ นักเรียนวางมือบนคีย์บอร์ดเลยค่ะ เราจะมาเริ่มเล่นพร้อมกันนะคะ รอบนี้ teacher จะพูดเป็นเลขนิ้วก่อนนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง เริ่มจากนิ้วก้อยนะคะ สาม สี่ นิ้ว ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง รอบสุดท้ายค่ะ เรามาร้องเป็นตัวโน้ตนะคะ ห้องที่สามและห้องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอนฟา ซอนฟา มี เร มี เร คราวนี้นะคะ เรามาลองเล่นตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนจบเลยนะคะ ห้องที่สี่นะคะ เตรียมตัวนะคะ อ้อ ก่อนที่เราจะเล่นเรามาร้องโน้ตกันก่อนดีกว่าค่ะ นักเรียนจะได้จำตัวโน้ตให้ได้ เตรียมตัวนะคะ ร้องโน้ตนะคะ พร้อม teacher นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวโดค่ะ โด เร โด เร มี ฟา มี ฟา ซอล ฟา ซอล ฟา มี เร มี เร รอบนี้เรามาเล่นกันเลยนะคะ ให้นักเรียนวางมือนะคะ วางนิ้วโป้งนะคะ หรือนิ้วหนึ่งนะคะ ที่โน้ตตัวโดค่ะ เตรียมตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ ร้องด้วยนะคะ จะได้จำได้นะ รอบนี้ teacher ร้องเป็นเลขนิ้วกันก่อนนะคะ เลขนิ้วนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มนิ้วหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง รอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้ร้องเป็นชื่อโน้ตนะคะ เตรียมตัว สอง สาม สี่ โด เร โด เร มี ฟา มี ฟา ซอล ฟา ซอล ฟา มี เร มี เร สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวันนี้ก็จบลงแล้ว teacher หวังว่านักเรียนจะสามารถปฏิบัติกันได้นะคะ อย่าลืมหาเวลาฝึกซ้อมและทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ